ค่ะเพื่อนๆมาดูแก้วสารพัดนึกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบใหญ่ใบยักษ์จริงๆเลยค่ะเพื่อนๆใบข้างล่างเหมือนกันนะคะ สีสวยลายเข้มลายชัดเจนด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มโหฬารจริงๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก้านอวบด้วยค่ะ ดูก้านเขาค่ะ อวบ กระถางนี้เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ฝนตกลงมานะคะ ต้นไม้ของเราก็รู้สึกว่าสดชื่นกว่าเดิมนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ทำให้ใบมันเงานะคะ ต้นอวบต้นใหญ่ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงเลยนะคะ ว่าทำสูตรไหน เดี๋ยวเราไปรับทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆอุปกรณ์ของเราก็จะมี3อย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า5 ลิตรค่ะ วันนี้นะคะ ค่ะ แม่ปานก็จะใช้นี่ค่ะ น้ำหมักเปลือกกล้วยนะคะ วันนี้แม่ปานไม่ได้ทำให้ดูค่ะ เขาก็จะมีไนโตรเจน มีโพแทสเซียมเยอะนะคะ ก็บำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ทำให้ต้น แก้วสารพัดนึกเราแข็งแรง แตกหน่อแทงหลอดออกมาพรึบนะคะนี่ค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้นมรสจืดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เขาก็มีวิตามินเยอะแยะเลยนะคะ มีแคลเซียม มีโปรตีนนะคะ บำรุงให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะ ลำต้นอวบค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่นี้ก็บำรุงให้ลำต้นแข็งแรง แตกยอดแตกใบดีนะคะ ทำให้สีสวยด้วยค่ะ ใบใหญ่ใบยักษ์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ น้ำหมักเปลือกกล้วยนี้เขาก็ ไม่เสียนะคะ หมักได้นานเท่าไหร่ยิ่งมีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อนๆ แม่ปานก็จะใช้2ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้นมรสจืดนะคะ เทลงไปเลยค่ะครึ่งกล่องเรากินไม่หมดเราอย่าทิ้งนะคะนมเสียนมบูดใช้ได้ค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้ใบมันเงาด้วยนะคะ นมรสจืดค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ1 ช้อนค่ะใส่ไปเลย ค่ะแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะฉีดพ่นทางใบรดราดทางดินได้เลยนะคะ สูตรนี้แม่ปานใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะเพื่อนๆนมสด ฮอร์โมนไข่ ค่ะแล้วแม่ปานก็จะฉีดพ่นทางใบเขาด้วยนะคะเพื่อนๆทำให้ใบมันเงานะคะบำรุงใบเขาไปด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ออกดอกอีกแล้วค่ะพุ่มใหญ่พุ่มโตด้วยนะคะ กิ่งก้านเขาก็อวบค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆแม่ปาน ก็ใช้สูตรนี้อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วเราก็ลดเลยค่ะ ลดเลย1ถ้วยเลยนะคะ กระถางนี้เช่นกันค่ะลดไปเลยค่ะ นี่ค่ะออกดอกอีกแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ ดูใบใหญ่ใบยักษ์จังเลยค่ะ ก้านอวบด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก้านอวบแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ค่ะกระถางนี้ยิ่งสวยนะคะดูค่ะใบมันเงาเลยนะคะ ออกลูกออกหลานมาเพียบเลย ลดเลยค่ะ1แก้ว1ถ้วยค่ะ ค่ะแล้วแม่ปานก็จะฉีดพ่นเลยนะคะ ให้อาหารทางใบนะคะเพื่อนๆ พ่นเลย กระถางนี้เช่นกันค่ะ พ่นเลยค่ะ พ่นให้เปียกๆเลยนะคะ ค่ะแม่ปานก็มีหลายกระถางมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ฉีดให้ทุกกระถางเลยนะคะ พ่นเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ก่อนจากกันแม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ